รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวันที่โลกหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรวดเร็ว ระบบการศึกษาก็ต้องปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แนวทางจากการศึกษาที่เราพบในช่วงหลังที่มีการลงพื้นที่ในแต่ละจังหวัดพบว่าสถานศึกษาจะมีการปรับตัวมากขึ้น ทั้งจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่หลากหลาย มีความยืดหยุ่น มีปริมาณหลักสูตรที่พอเหมาะให้ผู้เรียนทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงการเรียนได้ทุกสถานที่ทุกเวลา เป็นการกระจายโอกาสการเข้าถึงการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ รูปแบบการเรียนรู้ควรเปลี่ยนไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก รวมถึงตอบโจทย์เศรษฐกิจและสังคม ที่สำคัญนะคะ สามารถปรับตัวรองรับความต้องการของตลาดงานได้ เหมือนที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ที่เน้นการพัฒนาให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความสามารถทางการศึกษา เก่งตามมาตรฐานสากล ขณะเดียวกันก็ต้องมีคุณธรรมควบคู่ไปด้วย ตามนโยบายของโรงเรียน เก่ง ดี มีคุณธรรม พร้อมวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่วางไว้ด้วยความมุ่งมั่นก็คือ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาสอดคล้องกับวิถีโลกยุคใหม่ และนี่คือโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ที่ทางรายการตั้งใจจะนำเสนอเป็นโรงเรียนแรกของโครงการความฝันอันสูงสุดปีนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราถ่ายทำรายการหนึ่งในพระราชดำริตอนความฝันอันสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คือเราอยู่ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะคะ จังหวัดลพบุรี เรามาโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเนี่ยด้วยเหตุผลหลายอย่างค่ะหนึ่งเป็นโรงเรียนที่เป็นเลิศในภาคกลางนะคะ เรามีนักเรียนมากกว่า สามสิบสอง จังหวัดเรียนอยู่ที่เดียวกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเป็นเพื่อนกันนะคะ เรามีนักเรียนสมัครมากมายมาจากสิงห์บุรี สระบุรี อยุธยา แล้วก็ลพบุรี เรามองได้เห็นเลยค่ะว่าพิบูลวิทยาลัยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการศึกษาในภาคกลาง เราต้องการจะมาเข้าใจเรียนรู้ศึกษาว่าทำไมโรงเรียนแห่งนี้ถึงเป็นโรงเรียนที่เป็นเลิศทั้งทางวิชาการและกิจกรรมค่ะ เราถึงเลือกโรงเรียนนี้ค่ะ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะคะ ก็เพียบพร้อมไปได้หลาย ๆ ด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการที่นักเรียนสอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ สอบติดหมอพยาบาล วิศวะ รัฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศมากมายนะคะ เราก็มองว่าความเป็นเลิศเนี่ยแน่นเปี่ยมด้วยคุณภาพของคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูทุ่มเทความรู้ความสามารถของตนเอง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความสามารถไปสู้กับคนอื่นๆ นอกโรงเรียนนะคะ เราก็มองเห็นว่านอกจากจะเก่งทางด้านวิชาการแล้วทางด้านกิจกรรมก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็แข่งกับกิจกรรมระดับประเทศนะคะ เราประทับใจท่านผอธรรมวิทย์ธรรมพิธีมากนะคะ คือท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อโรงเรียนนี้มาตลอดนะคะ ท่านอยู่โรงเรียนใหญ่มาก่อน ท่านอยู่โรงเรียนเล็กมาก่อน ท่านอยู่มาหลากหลายบริบท แล้วท่านก็นำความรู้ความสามารถของท่านเนี่ยมาผลักดันการศึกษาให้ก้าวหน้าในโรงเรียนนี้ โดยตีโจทย์ว่าการศึกษาที่เป็นเลิศต้องมี สาม อย่างไม่ว่าจะเป็นการศึกษาแบบนานาชาติ การศึกษาแบบ คิว เอ การศึกษาศิลปะ การศึกษากีฬา เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะครบวงจรมากค่ะ
Okay, starving. Starve.
This place is great. I'm having so much fun.
สำหรับนโยบายหลักๆในการจัดการศึกษา ของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเนี่ยหลักๆเรา ในฐานะที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเป็นโรงเรียนยอดนิยม นะครับของจังหวัดลพบุรีและในกลุ่ม ภาคกลางนะครับเราก็มีนโยบายเน้นในเรื่องของความเป็นเลิศนะครับความเก่ง แล้วก็ในความเก่งนั้นนักเรียนต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมเราก็ พัฒนานักเรียนควบคู่กันไปนะครับกับทางด้าน งานวิชาการนะครับเราเราจะเน้นกิจกรรมสอง สองกิจกรรมหลักๆด้วยกันกิจกรรมแรกก็คือเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ของเราไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็แล้วแต่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็เป็น เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิต ของนักเรียนให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่สองกิจกรรมที่สองของเราก็คือการพัฒนาเรื่องความเป็นผู้นำของนักเรียนควบคู่กันไปด้วยครับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยมีประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนด้วยกันที่เราทำอยู่ตามแนวทางของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือเริ่มต้นเนี่ย นักเรียนเข้ามาแรกเข้านะครับหรือต้นปีการศึกษาเนี่ยเราจะต้อง รู้จักนักเรียนรายบุคคลก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นรู้จักนักเรียนในเรื่องของการเรียนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของความปลอดภัยอีกหลายๆด้านเนี่ยเราจะต้องรู้จักนักเรียนก่อนนะครับ เราจะรู้จักนักเรียนด้วยการ การไปเยี่ยมบ้านก็ดีการกรอก เอกสารที่เป็นแบบฟอร์มต่างๆเช่น เอส ดี คิว หรือแบบประเมินความเครียด ประมาณนี้นะครับเราจะต้องรู้จักนักเรียนก่อน จากนั้นเราก็คัดกรองนะครับคัดกรองโดยแยก ในแต่ละเรื่องแต่ละด้านเนี่ยออกเป็นนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน ก็คือนักเรียนกลุ่มปกติ นะครับกลุ่มเสี่ยง แล้วก็กลุ่มมีปัญหา นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ก็จะมีด้านการเรียนเรื่องเด็กปกติด้านการเรียนเด็กกลุ่มเสี่ยงด้านการเรียนเด็กมีปัญหาด้านการเรียน อันนี้คือการคัดกรองนะครับพอคัดกรองเสร็จแล้วเราก็นำผลการคัดกรองเนี่ยไปจัดกิจกรรม ถ้านักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปกติเราก็จัดกิจกรรมส่งเสริมนะครับถ้าเป็นนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหาเราก็จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขนะครับไปตลอดปีการศึกษาจากนั้น ตอนสิ้นปีเราก็มีการประเมินออกมาถ้า นักเรียนเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีไปแต่ถ้าอาการหนักๆหน่อยเราก็อาจจะมีการส่งต่อ นะครับส่งต่อไปยังภายนอกเช่นนักจิตวิทยาของเขตพื้นที่หรือของทางจังหวัด ประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ของเรา นักเรียนที่มีปัญหาที่ถึงขนาดจะส่งต่อเนี่ยมีน้อยมากๆครับผม
Pour m'apporter à manger. Viens ici, que je te rends dormir là. Allons, mon enfant. Approche-toi un peu pour père. Je suis pas des
นโยบายของเราที่เน้น ว่านักเรียนจะต้องเก่งดีมีคุณธรรมสามารถน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติเนี่ย ถ้าเรื่องเก่งเนี่ยเราจะพูดถึงถึงสาม สาม สามเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งก็คือเก่ง แบบโรงเรียนมาตรฐานสากล เพราะว่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเนี่ย เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลรุ่นแรกเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินนโยบายตามแนวทางมาตรฐานสากลก็คือ นักเรียนต้องเป็นเลิศทางด้านวิชาการ นะครับเป็นเลิศทางด้านวิชาการ นักเรียนต้องมีความสามารถในการสื่อสาร ทางด้านภาษานะครับล้ำหน้าทางความคิด นักเรียนจะต้องผลิตงานอย่างสร้างสรรค์สามารถ ร่วมกันดูแลสังคมโลกได้ห้าเรื่องนี้ก็คือความเก่งทางด้าน โรงเรียนมาตรฐานสากลแล้วเราก็ไปเน้น ความเก่งอีกสองเรื่องก็คือเก่งเรื่องศิลปะ นะครับเรามีนักเรียนความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะ ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้อง มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เก่งทางด้านศิลปะและทางด้านกีฬา นะครับ เราจะเก่งสามเรื่องก็คือเก่งในเรื่องโรงเรียนมาตรฐานสากลเก่งศิลปะและเก่งกีฬาภาษาของเราเนี่ย เรา พัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถ ทั้งหมดห้าภาษาด้วยกันมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่งเศสและภาษา พม่านะครับเรามีทั้งหมดห้าภาษาแล้วก็มี มีแผนการเรียนที่เน้นทางด้าน ภาษาเนี่ยทุกทุกแผนการเรียน นะครับอันนี้คือเรื่องด้านภาษา นะเราเราจะมีกิจกรรมการเรียนการสอน เราเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาที่สองของเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยครับในเรื่องของทางด้านศาสนานี่เราจะกรุ๊ปไปในเรื่องของ การมีคุณธรรมแล้วก็ การเป็นคนดีนะครับเราก็จัดกิจกรรมที่ พัฒนานักเรียนตั้งแต่ การกำหนด คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเช่นความมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์นะครับความรับผิดชอบนะเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนแล้วก็ สอดคล้องกับ คำขวัญของโรงเรียนคือมานะวินัยซื่อสัตย์สามัคคีก็เป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ในเรื่องของกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธเรามีกิจกรรม ของโรงเรียนเราที่ เราสามารถทำได้ทุกสัปดาห์ทุกวันอังคารก็คือกิจกรรมวัดในโรงเรียนเนื่องจากเรามี พระประจำโรงเรียนคือหลวงพ่อขาวซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่ก่อสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่ภายในในโรงเรียนของเราเราก็จะมีการจัดกิจกรรม วัดในโรงเรียนทุกวันอังคารนะครับสำหรับนักเรียนและครูอาจารย์ นะครับก่อนขึ้นเรียนนะฮะกิจกรรมหน้าเสาธง เราก็จะให้นักเรียนสวดมนต์นั่งสมาธิซึ่งเราเราเราทำกันมาเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับเรามีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะครับที่จะส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผมก็มีความคิดว่า งานวิชาการเนี่ยถ้ามีความสำเร็จเนี่ยมันมันคือตัวชี้วัด ตัวชี้วัดความสำเร็จของการจัดการศึกษาของโรงเรียนมันคือ ตัวชี้วัดอนาคตของเด็ก รวมทั้งพอโตขึ้นมาปั๊บ ได้ไปดูงานต่างประเทศเนี่ยมันมันเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งเลยว่าเป็นความเจริญของประเทศ เป็นอนาคตของประเทศ เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้ประเทศเจริญได้นี่ก็คือการศึกษา นะครับแล้วก็โรงเรียน จะทำได้ก็คือการพัฒนาคุณภาพวิชาการ พอมาอยู่ผมก็เลยพอเป็นผู้บริหารตั้งแต่โรงเรียนแรกถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ มุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องวิชาการเนี่ยเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาอยู่พิบูลวิทยาลัยนะครับ มีนักเรียนประมาณ สามพัน คน แล้วก็มีนักเรียนแต่ละระดับชั้นเนี่ย มีเฉพาะชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับชั้นละ ประมาณ หนึ่งพัน คนนิดๆนะครับ รวมทั้งหมดมระดับชั้นละยี่สิบหกห้องเรียนรวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบแปดห้องเรียนมีแผนการเรียน วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยสิบสามห้องเรียน นะสิบสามห้องเรียนต่อหนึ่งระดับชั้นนะครับ ในสิบสามห้องเรียนเนี่ยก็มีโครงการอยู่สองโครงการ ก็คือโครงการ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม ที อี แล้วก็หนึ่งห้องแล้วก็โครงการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ในโรงเรียนมัธยมศึกษาอีกสองห้อง จากนั้นก็จะเป็นกลุ่มแผนการเรียนทางด้านภาษา นะครับ อีกเจ็ดห้องก็จะมีภาษาทั้งหมด ห้าภาษาอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เป็นแผนการเรียนทั่วไป ที่จะมุ่งเน้นในเรื่องศิลปะดนตรีกีฬาแล้วก็อาชีพอีกหกห้อง นะครับมีนักเรียนเข้ามาเรียนที่นี่ เขตพื้นที่บริการเนี่ยทั่วประเทศ ก็จะมีนักเรียนเข้ามาเรียนประมาณ สามสิบสี่ จังหวัดมาจาก สามสิบสี่ จังหวัด เพราะนั้นสภาพปัญหาเนี่ยก็จะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป แต่ก็เป็นโรงเรียนยอดนิยมที่ ไม่ว่าเป็นครูไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ก็อยากเข้ามามาอยู่ที่โรงเรียนนี้ นะครับ ความสำเร็จของโรงเรียนเนี่ย จะอยู่ที่งานวิชาการเป็นหลักนะจะอยู่ที่งานวิชาการเป็นหลัก จุดมุ่งหมายของเด็กที่เข้ามาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่ง ก็อยากจะไปสอบคณะแพทย์ติด อยากจะไปสอบโรงเรียนเตรียมทหารติด อยากจะสอบคณะวิศวกรรมศาสตร์ติด ซึ่งเป็นสถิติ ที่อยู่ลำดับต้นๆของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องมุ่งมั่น ในการพัฒนาคุณภาพวิชาการที่นี่ให้สูงขึ้น นะครับ เพราะผมมีความเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัว มายันสถานศึกษา และปัจจุบันก็ไปผสมผสานไปบูรณาการกับระบบโซเชียล ในการศึกษาหาความรู้ ทางหนึ่งที่จะทำให้การศึกษา มีมีคุณภาพที่ดีขึ้น พอคุณภาพการศึกษาดีขึ้นเนี่ย ความเจริญของประเทศมันก็จะตามมา สิ่งที่โรงเรียนจะทำได้ก็คือในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพวิชาการ
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
และสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ทางโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยของเราได้จัดทำวัดในโรงเรียนทุกวันอังคาร และมีการจัดงานเทศน์มหาชาติ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ครอบครัวพอเพียง คือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ จิตอาสา กตัญญู
ท่านธรรมวิทย์ธรรมพิธีเนี่ยก็ฝึกฝนนักเรียนให้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จของการเป็นผอ.นะคะ ในด้านของคุณครูเนี่ยเราก็มีคุณครูที่ เข้มแข็งนะคะ มีความสามัคคี แล้วก็เป็นมีความเป็นทีมเวิร์กสูงมาก วันนี้กิจกรรมมามากกว่า ยี่สิบ กิจกรรมที่เราผ่านที่เรามาทำกิจกรรมกับทางพิบูลวิทยาลัย ซึ่งซึ่งมันแสดงให้เห็นแล้วอะค่ะว่าโรงเรียนมีศักยภาพ มีความสามารถ แล้วก็มีทักษะที่จะผลักดันให้นักเรียนเนี่ยเก่งดี มีความสุขอยู่ในสังคมได้ นักเรียนโรงเรียนนี้กล้าคิดกล้าทำค่ะ คือกล้าที่จะเป็น กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นว่าถูกต้องและดีพร้อม พร้อมไปด้วยคำแนะนำของคุณครูและท่านผู้บริหารนะคะ เราก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
อะไรก็เปลี่ยน นะอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนตลอด นโยบายก็เปลี่ยนเป็นประจำ นะครับ ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลง หลายๆเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้ตลอด นะครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เอ่อผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ ไม่เปลี่ยนก็คือ ความเจริญก้าวหน้านะครับ ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ซึ่งตัวชี้วัดหลักก็คือในเรื่องของ คุณภาพการศึกษา เพราะว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยจะเป็นตัวที่ ชี้วัดอย่างชัดเจนว่าโรงเรียนจะเจริญก้าวหน้าไปในทางไหน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราจะช่วยได้โรงเรียนจะช่วยได้ก็คือเราจะต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษา สิ่งที่เราจะพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ เราจะต้องเริ่มต้นจาก การพัฒนาคุณภาพทางวิชาการ แต่พลังงานในโรงเรียนเนี่ย ไม่ได้มีแค่งานวิชาการอย่างเดียว ยังมีงานอย่างอื่นอีกหลายหลายงานนะครับ ถ้าเราบูรณาการ โดยตั้ง คุณภาพวิชาการเนี่ยเป็นหลัก มีงานบุคคลก็ดี งานแผนงาน งานการเงิน งานดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็ดีเนี่ยบูรณาการไปอย่าง เรียกว่าอะไรล่ะ สมบูรณ์แบบเนี่ย อันนี้คือตัวชี้วัดที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เมื่อคุณภาพการศึกษาได้ ความเจริญของประเทศก็จะตามมา
การมาพิบูลวิทยาลัยนะคะทำให้เห็นว่าโลกเนี่ยมันเปิดกว้างค่ะ มันมีความสามารถมันมีพื้นที่สำหรับคนมีความสามารถมากมาย เราทำงานด้านการสื่อสารมวลชน เราทำงานด้านการศึกษา เราควรจะสนับสนุนส่งเสริม สิ่งบวกๆแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเรื่องที่สนับประสบความสำเร็จในประเทศไทยมากกว่านี้ ให้เราเห็นว่ามีสิ่งใดที่เราประสบความสำเร็จในประเทศมากกว่านี้ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยข่าวที่ออกไปเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยมักจะเป็นข่าวเชิงลบ เด็กตก ภาษาอังกฤษไม่ดี เรียนไม่ทัน คือไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็น ฝั่งหนึ่งของความเป็นจริงของการศึกษาไทย แต่สิ่งดีๆก็มีมากมาย ซึ่งเราถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันผลักดันสิ่งดีๆให้เป็นพลังบวกของสังคม เราจะเริ่มตรงไหนล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราขอบคุณพิบูลวิทยาลัยที่เป็นตัวอย่างอันดีที่สนับสนุนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
การพัฒนาคนคือการพัฒนาชาติ การปรับปรุงคุณภาพการศึกษาทุกระดับด้วยการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนการสอนมาใช้ ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เร่งพัฒนาทักษะรอบด้านที่จะตอบโจทย์ตลาดแรงงาน และอาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เหมือนที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย หนึ่งในโรงเรียนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ